กำลังจะเดินทางไป รับปลานะคะ ที่ร้าน อิตาลีอิตาเลียนนะคะ สั่งปลาเอาไว้ จะให้ดูถนนโล่งมากไม่มีรถเลย ข้างทาง เป็นหิมะนะคะนิดหน่อย วันนี้เราจะทำปลา Snowfish สำหรับ วันสิ้นปีแล้วก็ขึ้นปีใหม่ นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีถึงร้านแล้วร้านเป็นยังไง
นี่นะคะเป็นร้านอิตาลี นี่นะคะเราจะเดินเข้าไป เขาให้ใส่หน้ากากตั้งแต่ที่จอดรถแล้วนะคะ นี่เราก็จะเดิน ขายผัก นี่ก็จะ ขายปลาปลาหมึก ของที่สดมากมากดู
Ja, das ist gut, hä?
ปลา ปลาน่าเกลียด
Ja, der wäre der wär richtig, hä? Hallo?
อร่อยมากปลาน่าเกลียดอันเนี้ย
Ja, da, den hässlichen, hä?
อร่อยมากใช่ใช่
Ich habe auf den Namen Bayerischen ähm, Wolfsbarsch bestellt.
นี่ ปลาสดมากอันนี้น่าจะเป็นปลากระพงหรือปลาเก๋าไม่แน่ใจ
Äh, eins Komma zwei Kilo.
ทูนทูน่า
Perfekt, wunderbar.
แซลม อน
Und dann geben Sie mir noch.
นี่นะคะซื้อปลาทูนปลาทูน่า สองร้อยกรัมตรงนั้นนะคะตรงนั้นจะเป็น เหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารนี้เขาปิดนะคะตอนนี้ล็อกดาวน์ปิดไม่ขายร้านอาหารคาเฟ่ปิดหมดเห็นปลาตัวใหญ่ๆตรงนั้นนะคะนั่นคือปลา แซลมอนนะ คะ
Ja, ja, ja.
ได้แล้วนะคะได้ปลามาแล้วนี่ ราคาเท่าไหร่ราคาสิบสามยูโรนะคะ น
Sonst noch etwas?
ี่ กินฟิช
Hm?
เพชรอิตาลี นี่ วิดีโอ
Hm?
เฮียนะคะ ตังนะคะรอคิวจ่ายตัง รอคิวจ่ายตัง สวัสดีค่ะนี่มาต่อนะคะ เมื่อตอนสายๆเราไปซื้อปลามาแล้วนะคะที่ร้านอิตาเลียนอิตาเลียนนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำอาหารทำ ปลาหิมะนะคะโดยคุณพ่อครัวค่ะ Uh, What heißt den Fisch?
Wolfsbarsch, Loup de Mer.
Loup de mer นะคะ ปลากระพงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ วันนี้เราก็จะทำปลา loup de mer snowfish นะคะ แล้วก็จะมา <coughs> ทำผัด ผัดผักนิดนึง แล้วก็จะทำยำ tuna fish นะคะ ทำยำสไตล์บ้านเราก็คือเป็นลาบผงลาบนะคะ แล้วก็ตามด้วยเออนี่นี่พาปริก้าใบมิ้นท์หอมแดงนะคะ แต่เดี๋ยวรอคุณพ่อครัวยัดเครื่องเทศก่อนนะคะ นี่นะคะ ใช้เกลือเยอะมากนะคะ ใช้ทีเดียวสามกล่องเลย ใช้เกลือสามกล่องนะคะ ซื้อมาจากร้านอิตาลีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะคะ ที่เราจะยัดเข้าไปในท้องปลา Uh, uh, möchtest du uh, hier öffnen? เอานะคะ เริ่มแล้ว พ่อครัวก็จะเริ่มเช็ดปลาก่อน เช็ดท้องปลาให้แห้งนะคะ เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้ง Was heißt?
Rosmarin.
ใส่โรสแมรี่
Wie heißt?
ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นเกลือ เกลือทะเล ใส่ลงไปเลยในท้องปลา ดับกลิ่นคาว ยัดเข้าไป มายอรานนะคะ ยัดเข้าไปใต้ท้องปลา นี่ใบมายอราน ยัดเข้าไปเลย นี่กระเทียมนะคะน้องบูโน่เห็นไหมนี่ <laughs> เห็นไหมน้องบูโน่จะดำนิดนึงนะ มองไม่ค่อยเห็นจะเห็นตาไหมตาขาวๆเนี่ยกระพริบกระพริบเนี่ยคือน้องบรูโน่ นี่คือที่นอนของเขานะคะ ที่นอนประจำ นี่นี่เห็นไหมเห็นตานี่เห็นไหม เคาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นตาไหมเห็นไหม นั่นแหละคือน้องบรูโน่นะคะ พ่อครัวของเราใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ โอ้พ่อครัวชอบทานเผ็ด ใส่พริกขี้หนูนะคะ Max do spicy
Ein bisschen.
พ่อครัวชอบนะคะ ชอบเผ็ด นี่ แล้วก็ใส่ มะนาวลงไปนิดนึงดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นคาวปลาจะได้ไม่คาว กลัดท้องปลาด้วยไม้จิ้มฟัน ไม่ให้ใน เครื่องมันทะลุหลุดออกมา ไม่งั้นมันจะเค็มมาก เพราะว่าเราใส่เกลือ เยอะมาก แล้วก็เข้าเตาอบ ของเรานะคะก็จะเป็นทูน่าสด แล้วก็ก็จะมีผงลาบนะคะสำเร็จรูป ซื้อมาจากร้านเอเชียช็อป แล้วก็จะมีปาปริก้าพริกหวาน หอมแดง มิ้นท์มะนาว แล้วก็ น้ำปลาบ้านเราเอง นี่ค่ะ นี่ เนื้อปลาทู ทูนฟิช หั่นปาปริก้านะคะพริกหวานให้มันเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ดูสวยงาม ขนาดของขนาดของปลา ทูนฟิชนี่นะคะก็ สองร้อยสามสิบกรัม ก็ไม่เยอะนะ สองคน ใส่ผักเยอะๆก็ก็โอเคอะ แต่ถ้าใครที่แบบกินจุหน่อยก็ ไม่น่าจะพอนะสองคน พ่อครัวกำลังหั่น หั่นสวยมากเลยค่ะ ใส่มะนาวเพิ่มลงไปอีกหน่อยนะคะ มะนาว โอเค All is good ขอบคุณค่ะ
Wie fein?
Yeah, like that. Yeah. นี่คือการหั่นทูนฟิชของพ่อครัวเรานะคะ พ่อครัว โอ้โห professional มากเลย อืม ถ้าหั่นชิ้นเล็กมันจะไม่ค่อยได้รสชาติก็หั่นประมาณแบบใหญ่นิดนึง หั่น ให้มัน
Zu groß, hä?
Alles gut. หั่นให้ขนาดแบบเป็นลูกเต๋านะคะ ก็ใส่ลงไป กลับบ้านครั้งที่แล้วลืมซื้อไอ้นี่มา ข้าวคั่วมา ก็เลยต้องซื้อแบบสำเร็จรูปที่มันเป็นซอง ที่ร้านเอเชียช็อป ก็เผ็ดเหมือนกันนะ ก็รสชาติใช้ได้นะ นี่เอาใส่ลงไป เมื่อปีที่แล้ว เอ้ย เมื่อสองปีที่แล้วไปภูเก็ต แล้วก็ที่โรงแรมเนี่ย เขาทำยำทูนฟิชคืออร่อยมาก อร่อยมากๆ แล้วเผ็ดจัดจ้าน ก็เลยเนี่ยทำตาม ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนเขาหรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน คน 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 หก นี่ ได้แล้ว รสชาติอร่อยมาก แล้วก็จะมาจัดใส่จานกัน นี่ ยังไม่ได้ซื้อกล้องตั้งโต๊ะมาเลย มันมีแต่กล้องเซลฟี่อ่ะ คือมันไม่ค่อยโอเค แล้วก็นี่ อันนี้ที่ใส่ขนมปังฟิสตุก ลองเพื่อความสวยงาม อันนี้คือ เอ่อ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็อะไรนะ for spicer for spicer ก็คือ เออ ลืมภาษาอังกฤษเลย พอเรียนภาษา พอเรียนภาษาเยอรมันแล้วก็ลืมภาษาอังกฤษ ไปโดยอัตโนมัติ นี่ต้องใช้ช้อน เอ้ย ส้อมกับมีดนะ แล้วก็ อ่า ขอวางก่อน กระดาษ ปีใหม่ก็ต้องใช้สีแดงนะ ครัวก็ เตรียมเกลือ ที่จะทำ snowfish ใช้เกลือ นี่เกลือยี่ห้อนี้ สองกล่อง ครั้งที่แล้วใช้สามกล่อง เรียบร้อยนะคะ ยำทูนฟิช หรือว่าถ้าเรียกเป็นภาษาแบบบ้านเราก็คือ ลาบปลาทูน่านั่นเอง ปลาทูน่าสด วันนี้อากาศหนาวมาก น่าจะลบสองลบสาม นี่ ไฟอ่ะ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็คามีน ดอกกล้วยไม้สวยมาก เนี่ย ต้นคริสต์มาส สวยมากๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะทานอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพบกัน ต่อกับการทำปลาสโนว์มีเกลือนะคะ ให้เกลือมันเปียก
So meine Uhr ist
คลุกให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไป ตรงฐานข้างล่าง บางๆนะคะ ใส่ลงไปบางๆ ก็เอาเอาปลามาวาง ข้างบน แล้วก็ตามด้วยเกลือที่เหลือ เอามาถม กลบปลาให้มิด กล่องไม่พอนะคะ ต้องใส่อีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยมันปิดไม่หมด ถ้าปิดไม่หมดปลามันก็จะไหม้ เอ้ย ปิดปิดปิด เรียบร้อย นี่คือ snowfish นี่นะคะ กบปิดหมด อ้าอย่าลืมเอาไม้หนีบออกนะ Temperature <coughs> Temperature ก็นี่เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ เอาปลาเข้าแล้วนะคะ เข้าเตาอบ แล้วก็ตั้งเวลา กี่นาทีนะ
Fünfundvierzig Minuten.
สี่สิบห้านาที โอเค เราก็รอทาน อีก สี่สิบห้า นาทีเจอกันนะจ๊ะน้องปลา อบ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบเวลา สี่สิบห้า นาทีละ นี่ก็สังเกตว่าเนี่ยเกลือมันก็จะเกาะกันเป็นก้อนๆเป็นแผ่น ก็จะแกะออกง่าย เนื้อปลาก็จะแบบอยู่ในสภาพเดิม ไม่เละไม่ยุ่ย ค่อยๆตักออก เพราะว่าถ้าเกลือมันเข้าไปในท้องอ่ะ มันจะเค็มมาก แล้วก็จะเปลี่ยน เอาปลาไปใส่ใน ในเขียง เพื่อที่จะเลาะเอาเนื้อออก ถ้าเกิดเลาะตรงเนี้ย เดี๋ยวเกลือมันจะเข้าไปในเนื้อแล้วมันจะเค็มมากๆ กินไม่ได้นะคะ พ่อครัวก็จะเริ่มละ เริ่มแล่เนื้อปลาใส่จาน ตัดหัวทิ้งไปเลย ถ้าไม่กินหัวนะคะ หอมมาก หอมจริงๆ ไม่กินปลานึ่งน้ำหนักไม่ขึ้นนะ จริงๆ คือแบบกินนิดเดียวแม่งน้ำหนักก็ขึ้น แค่ดมก็น้ำหนักก็ขึ้นแล้วอะ อยู่ที่นี่น้ำหนักขึ้น โอ้โห หกโล ตั้งแต่มายังไม่ลงเลยนะ สองปี แล้วก็มีทีท่าว่าจะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เซ็งเหมือนกันเนี่ย ว่าจะให้น้ำหนักลงสักห้าหกโลก่อนกลับไทย พอกลับแล้วก็ได้แบบ อื้อหือ กินดะเลยค่ะเนี่ย อยากมานาน นี่ เราไม่ได้เลาะเกล็ดปลาออกนะคะ เหมือนปลาเผาอะ ไม่ต้องเลาะออกนี่ อืม หอมมาก กางออก อืม ทิ้งไว้เลย อันนี้คือเมนูหลักภาษาเยอรมันก็ Hauptspeise ลืมภาษาอังกฤษไปหมดเนี่ยพอเรียนภาษาเยอรมัน uh, in English Hauptspeise
Starter. Uh, uh, main main dish.
main course
Main course.
ภาษาอังกฤษก็ main course คือตอนนี้คือ verb ภาษาอังกฤษลืมไปหมดแล้วตั้งแต่เรียนภาษาเยอรมัน พอแบบเวลาจะเขียนลงใน Facebook หรือ Instagram อะไรเงี้ย ก็ต้องไป Google หรือไม่ก็เปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อให้แน่ใจว่าเราเขียนถูก ถ้าได้เยอรมันภาษาอังกฤษก็ลืม ได้หน้าแล้วลืมหมดเลยนี่อืมมีปลาแล้วก็ผัด ผัดผัก ใช้น้ำมันมะกอก ผัดกระเทียม แล้วก็ผัดใส่มะเขือเทศ สไตล์พ่อบ้านเยอรมันผัดใช้ไฟแรงแล้วก็ผัดประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะไม่ให้ผักมันมันนิ่มเกินไปพ่อบ้านน่าจะใส่แค่แค่เกลือปรุงรสคือของพ่อบ้านนะคะ กินกับผัก แต่ของตัวเองไม่เอา เพราะว่าเมื่อกี้กินไปเยอะแล้ว อิ่ม โอเค ขอตัวไปทานดินเนอร์ก่อนนะคะ Abendessen สวัสดีค่ะ